แอปช้าแอปค้างแอปอืดแก้ได้ ไปดูกันเลยครับ ในวิธีนี้นะครับ ครูหนึ่งจะสอนให้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ด้วยนะครับ ดังนั้นก่อนอื่นเลย ถ้าท่านผู้ชมกำลังมีปัญหานี้อยู่นะครับ วิธีที่ หนึ่ง ให้ท่านผู้ชมทำการปิดแล้วเปิดมือถือใหม่ขึ้นมาก่อนครับ เมื่อทำการปิดแล้วเปิดมือถือใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราทำการอัปเดตแอปดังต่อไปนี้ครับ เรามาดูวิธีการอัปเดตแอปในฝั่งของมือถือ Android ก่อนเลยนะครับ ให้ไปที่ Play Store แล้วแตะไปที่รูปโปรไฟล์มุมขวาบนสุดครับ เราเห็นโลโก้โปรไฟล์ของเรานะครับ แตะเข้าไป เมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้วให้เราไปที่จัดการแอปและอุปกรณ์ แล้วไปที่มีการอัปเดตพร้อมใช้งานตัวนี้ครับ มันจะมีคำว่าอัปเดตทั้งหมด ให้ท่านผู้ชมเลือกอัปเดตทั้งหมดเลยครับ ในระหว่างนี้เราก็รอครับ ให้เขาทำการอัปเดตให้หมดก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าเราสงสัยว่า เอ๊ะเขาอัปเดตเสร็จหรือยังเนาะ ให้เรากดไปที่ดูรายละเอียดครับ เราจะเห็นแอปต่างๆ ที่อยู่ในมือถือเรานะครับ มาล้าสมัยอยู่ ดังนั้นเราต้องทำการอัปเดตให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ดังนั้นเราก็รอครับ รอให้เขาอัปเดตให้ครบทั้งหมดก่อนนะครับ เขาจะบอกว่ารอการดาวน์โหลดเห็นไหมครับ ตอนนี้ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ในส่วนของอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ จะต้องแรงนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตใครไม่แรงนะครับ จะมีปัญหาได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหน่วยความจำคงเหลือภายในเครื่องของเราต้องมีด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยมันจะอัปเดตไม่ได้หรือว่าอัปเดตไม่ผ่านนะครับ ดังนั้นให้ผู้ชมไปลบรูปหรือลบวิดีโอหรือลบแอปอะไรที่ไม่ได้ใช้งานออกบ้างนะครับ เราจะได้กลับเข้ามาทำการอัปเดตแบบนี้ได้ทันนะครับ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของ iOS กันบ้างครับ iOS ก็คือ iPhone หรือ iPad นั่นเองนะครับ iOS ให้เราไปที่ App Store แล้วแตะไปที่รูปโปรไฟล์มุมขวาบนของเราครับ แล้วให้เราทำการปัดหน้านี้ลงมาครับ ให้มันหมุนๆวนๆแบบนี้ก่อนครับ หลังจากนี้เลื่อนขึ้นไปครับ เราเห็นคำว่าอัปเดตทั้งหมดเห็นไหมครับ มีตัวเลขอยู่ครับ ให้เรากดไปที่ตัวเลขตัวนี้เลยนะครับ ในระหว่างนี้เขากำลังทำการอัปเดตให้เราอยู่ครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ อย่างที่หนึ่งบอกในฝั่งของ Android ไว้นะครับ iOS ก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอัปเดตไม่ผ่านเนี่ย มันก็จะมีอยู่ สอง กรณีครับ อย่างแรกสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ มันไม่แรงพอนะครับ อย่างที่สองก็คือหน่วยความจำคงเหลือใน iPhone หรือว่าในฝั่งของมือถือ Android ของเราเนี่ย มีพื้นที่ความจำเต็มนะครับ ดังนั้นให้ท่านผู้ชมไปลบรูปหรือวิดีโอ หรือว่าแอปที่เราไม่ได้ใช้งานออกก่อนนะครับ แล้วเราค่อยกลับมาทำการอัปเดตตามที่คุณหนึ่งแนะนำนะครับ ถ้าเราทำทั้งสองวิธีที่คุณหนึ่งแนะนำแล้วเนี่ย รับรองครับ แอปต่างๆเราจะทันสมัยมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครทำไปแล้วเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องล้าหลัง หรือว่าฟังก์ชันเมนูมาไม่ครบ หรือไม่เหมือนกับเพื่อนๆเขาเนี่ย วิธีแก้ ใครยังมีปัญหาเหล่านี้อยู่นะครับ หรือใครรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังแปลกๆอยู่ ท่านผู้ชมคอมเมนต์แจ้งคุณหนึ่งทราบที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ขึ้นหนึ่งด้วยนะครับ และขอคนละหนึ่งแชร์ร่วมด้วยช่วยกันครับ ในการแบ่งปันในครั้งนี้ และติดตามคุณหนึ่งไว้นะครับ ยังมีเนื้อหาดีๆมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวคุณจะมาแนะนำให้แบบละเอียดเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี